บ่กล้าต่อก็ได้เป็นห้อง
ของไผ
ของผมนี่แหละครับ
24 พุ่นน่ะ เพิ่นเอิ้น
24
เออ
เป็นจังได
เพิ่นตัวซื่อดิ
<laughs> ผมว่าอยู่
เศรษฐีท่มตัว แต่มือกล้อง
บ่ อันมองตัวนะ อันมองเพิ่นอยากได้ <laughs> 24
สองห้อง 37 ครับ มือกล้อง
มานเรื่องใด
บ่ครับ บ่ บ่ บ่
งัวเนื้อครับ งัวเนื้อ
เนี่ย
เนื้อเนาะ เนื้อ ครับ เอาเป็นเนื้อ
โลละ 400 พู้นแหล้ว
เขาสมบ่ติดบ่เรื่องใด ห้อยไพรัต ประวัติเพิ่น พอฮู้บ่ สมบ่ติดบ่
เพิ่นสมบ่ติดว่าซั่นเพิ่นว่า ได้ลูกได้เต้ามันหลายโตแล้ว เพิ่นเลยอยากขาย
ครับ
ครับ 37,000
37,000 สูง โอ้ บ่แม่นสิ 145 อยู่บ่ 37
มันขายบ่ได้เนี่ย
2,000
เพิ่นต่ออยู่ครับ เพิ่นต่ออยู่ครับ เพิ่นต่ออยู่ครับ
30 32 บ่ 2,000
โอ้ย เจ๊ไพศาลต่ออยู่ครับ เพิ่นต่ออยู่ครับ เพิ่นจับมาครับ
โอ้ย เสียดายงัวเด้อพี่น้อง สมบ่ติดซั่นวะ
เอาโลด เอาส่ำนั้นล่ะ สิเอา
ของเจ้าบ่คุณพ่อ งัวงามสองตัวนี่เลี้ยงหรือเนื้อล่ะพ่อ
งัวเลี้ยงเด้
งัวเลี้ยงเนาะ
ครับผม
ครับ ตัวใหญ่นี่เป็นจังไดพ่อ สถานะตอนนี้ ท้องหรือ
บ่ ท้องว่าง
ท้องว่าง
ตัวนี้ว่าท้องอยู่ห่างจาก
ตัวนั้นเขาว่า
ท้องยังบ่ได้ตรวจ
ตัวนั้นว่ามาน
แม่น
แต่ว่าบ่ทันตรวจ
แม่น
จักเดือน
ประมาณ 4-5 เดือน
4-5 เดือน ใส่หยังมา ใส่โตบ่
บ่ ผสมนั่น แต่ว่าเขามั่งเฮือนมันดอกใบเหี้ย
ว่าผสมหลอดอยู่แต่ว่าใบเหี่ย ครับ บ่ทันตรวจครับพี่น้อง ตัวนี้สูงก็สิประมาณ 135
นมมันลงแล้วนะเบิ่ง
คืออยู่วันเถาะ
แม่น
ผู้
แต่ตัวนี้ยังบ่นั่นยัง
ครับ พ่อห้อยเจ้าของเพิ่นว่าตัวนี้สัญญาณว่าน่าจะมานอยู่ครับพี่น้องตัวนี้ มีเขาอยู่เด้อพี่น้อง
เขาแต่เฮ็ด เขาเฮ็ดบ่ดี
สงสัยสิเฮ็ดเขามาแล้วก็ แต่ว่าเฮ็ดบ่ดีครับ ข้างหนึ่งก็เลยขึ้น ข้างหนึ่งบ่ขึ้น ลูกแรกหรือลูกสองเนาะตัวนี้เนาะ
บ่ได้ลูกเด้ล่ะ งัวสาว
เพิ่งตัวแรกเนาะ ถ้ามีลูกคือลูกแรกครับตัวนี้ เปิดเท่าไหร่ครับ
31
31 งัวงามครับ ใส่เมาเด้อพี่น้อง พวกแข้งขานี่เขาประกันให้เนาะครับเนาะ ครับ ตำหนิแนวอื่น
ครับ
31 ครับ ครับ พี่น้องอยากตรวจก็มาคุยกันเบิ่ง ครับ ตัว
ตัวนี้ 33
33 ตัวนี้งัวงามคือกัน เฮ็ดเขา ตัวนี้สูงใหญ่ครับ น่าจะ 140 ขึ้นอยู่พี่น้อง เครื่องดำ เครื่องดำทั้งสองครับพี่น้อง ตัวนี้ท้องว่าง ตัวใหญ่ 33 นะครับเนาะ บอนทับมันสม ครับ ผู้ใดต่อได้อยู่ทั้งสองอยู่เนาะ
ครับผม
ฝากเบอร์โทรไปนะครับผม
063
063
973
973
9039
9039
ครับ
พ่อ
หอยทุย
หอยทุยทั้ง
เต่างอยพวกละครับ
เต่างอยสกลนคร
ครับผม
ครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
พ่อหอยทุยครับมันจัดงัวงามมาสองตัวครับพี่น้องอ่ะมักตัวใดก็คุยเอาครับพี่น้อง
ให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่น้ำใจเอา300จะออกว่าคอยขอตัวละ100เอาแล้วเออแล้ว ขาย
รถเจ้าสั่งได้บ่ เดี๋ยวหนูสิเดินออกให้เจ้าเข้า หนูสิเดินของหนูออกให้เจ้าเข้า สิเดินออก
มาแล้ว สวัสดีครับ
ตายค่ะสวัสดีค่ะ ไอ้มันนี้จะถ่ายข่อยแล้วข่อยรู้สึกว่าข่อยงามอยู่
สวยสวยสวย งามครับมื้อนี้ป่วยรวยอยู่
เออป่วยรวยอยู่
ครับนี่บ่อันผู้อันโซกผู้หมานผู้ค้ำผู้คุณได้งัวน้ำใจแน่นฟาร์มเพิ่น ได้จักตัวแล้วน้ำมัน
ในเราสามตัว
สามตัวหลายมาได้แล้วครับสามตัว
35,200
35,200
อันขายงัวสามตัวก็เกือบตาย บ่แม่นงัวตายได้คนเจ้าของงัวนี่สิตายมือเอาเงิน100 200พ่อใหญ่ เฮาว่าแม่นเฮาระดับอาจารย์จักน้อยแหละเพิ่นยังเป็นปรมาจารย์เฮา
โอ้ยเบิ่งคุณพ่อเนี่ย ระดับอันปรมาจารย์เรียกปู่แล้วนี่
พวกการเพิ่นได้ไปซื้อน้ำเฮาได้เดียวนี่เพิ่นซื้อของเฮาหั่นแหละ
งัวซาโลเล่งัวขุน แม่นางสาม
เป็นสายเนื้อสาย
ครับ
ในงามนี่
เอาไปหยังล่ะพ่อไปขุนหรือไปเลี้ยงหรือไปหยัง
ไปจำหน่ายไปเรื่อยๆนี่ล่ะกันไปบ่ไหวก็สิกันไปบ่ได้ก็เขาคอกไว้
ครับ
มีผู้ซื้อให้ก็เขาคอก
ซื้อไปก็ปล่อยต่อเนาะพ่อเนาะ
ต่อ
ครับมีผู้อยากได้นำก็ปล่อยต่อสามแม่ครับ
สามแม่เบิ่งดูงัวหั่นน่ะเถอะ
สูงก็สิประมาณ120กว่านี่แหละแต่ละแม่ครับ
งัวอยู่จังน้อย
<laughs> 30,000กับเท่าไหร่ก่อน
35,200
35,200นี่พี่น้องราคาซื้อขายกันอยู่สนามเด้อคุณพ่อเพิ่นเอารถมาเองบ่ ครับบ่เกี่ยวกับค่าส่งเนาะครับเนาะอันนี้35,200ถือตัวเท่าใดแน่ล่ะพ่อ
ตัวละพัน
ตัวละ10เท่าใด
ประมาณนี้แหละนี่ไปหา
11กว่า
ไอ้ตัวละพันไป
ครับหมื่นกว่าครับพี่น้องอ่ะสามแม่สามหัวใจใจนั่นฟาร์มเพิ่นหมานแล้วครับพี่น้องมื้อนี้
ใช่บริการได้จ้า
ครับผม
จ้า ให้ไกลๆที่ไลน์มันจะงาม
อ่ะ <laughs> เบอร์โทรเบอร์โทร
082
082
862
862
132
6132
คันมาใกล้มันผู้ให้ค่ะ
อยากซื้อจะขายก็โทรมาเนาะครับเนาะอันนี้เอาฝากครับมื้อนี้เพิ่นหมานแล้ว ครับผมถ่ายไกลๆเนี่ยจะงาม <laughs> ว่าสิย่างเข้าไปหาก็บ่ให้เข้าไปหาครับ
ใกล้มันบ่งาม ไปเปิดเบิ่งเจ้าของอุ้ยคือผู้ให้เนาะ
<laughs> ฝากพี่น้องไว้ครับผม ไอ้คุณพ่อฝากเบอร์ไว้เนาะ ฝากเบอร์ไว้บ่นะ
บ่
ผู้อยากได้ต่อ
พ่อบ่มีเบอร์
บ่มีเบอร์นะครับเนาะ
082
<laughs> ทั้งนี้ก็มีแต่อยากฝากอีกนี่
แม่ผู้จ้ะ
ไอ้มันเป็นแม่ลูกกันบ่หรือยังไง
มันบ่มีแม่ หนูเอามันมานำ
ครับ เอาไปเลี้ยงไว้ให้ลูกให้หลานหยอกแน่พี่น้อง
แม่มันคือกัน
ครับ ผู้น้อย
ซื้อลงมานี่ 3,500
เปิดเนาะ
ค่ะ
สูงก็สิประมาณ 50 เซนนี่แหละพี่น้อง
ถอดเชือกมันก่อน
โอ้ น่าจะถืกที่สุดในสนามครับมื้อนี้พี่น้อง
แม่น นี่ของใจแน่นนี่
ครับ
ใครก็ไปซื้อเลขอยู่ได้อ้าย ซื้อเลขหลุดแล้วได้
ครับ
คันซื้อเลขได้ ซื้องัวนี่ ได้งัวนี่
ซื้อไว้อาบน้ำให้เอาเข้าไปนอนในบ่อนนอนนำก็ได้ตัวนี้พี่น้อง โอ้ หลาน้อย
มันถืก มันเป็นงัวเล่น้อย
ครับ เล่น้อย
ไปหนูสิพามันไปเลี้ยง
3,500 เนาะ เปิดเนาะ
3,500
เอา มองต่อได้อยู่บ่ จังหน่อยอยู่บ่
ต่อได้อยู่ค่ะ
อ่ะ มาคุยกันเบิ่งเนาะครับเนาะ
จ้า สนใจก็โทรมาเลยเด้อจ้า
ครับ อีกจักบาทแน่เบอร์โทร
082
082
862
862
6132 จ้า
6132 ใจแน่นฟาร์ม
ใจแน่นฟาร์ม บักหลามาสด
ครับผม
นึงค่ะดิ
อ๋อ ขอบคุณครับ ใจแน่นฟาร์มครับ ครับ มาแล้วห้อยน้อย
บ่สิกลับแล้ว บ่ได้ขายจักตัว
เอ้า คือสิกลับแต่เว็นแท้มื้อนี้
ธุระ
โอ้ ไปหาเฮ็ดธุระ ห้อยน้อยเพิ่นสิ <coughs> ขายทั้งรถนี่แหละพี่น้อง เพิ่นเอาขึ้นรถแล้ว โคมลูกโตแม่ เครื่องดำ คือสิแม่นแม่ลูกนี่เนาะ เพราะว่าเลี้ยวเบิ่งสีคล้ายๆ กันตัวนี้พี่น้อง โคมลูกโตแม่ สิประมาณลูกสองหรือลูกสามนี่แหละตัวนี้ ครับ ลูกตัวแม่เพิ่น แม่ก็สิสูงอยู่ประมาณ 130 เท่าใดครับโคมลูกตัวแม่
ฮ้องไว้ 25 จ้ะ ต่อรอง
ฮ้องเนาะ 25 แม่ท้องว่างเรื่องใด
แม่ก็บ่รู้จักคือกันจ้ะ
คุยกันท้องว่างเนาะ
ท้องว่างจ้ะ
ทางในนั่นเท่าใดครับ ทางใน โคมคือกันบ่หั่น
โคมคือกัน
ลูกตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวผู้ ลูกกัด
ลูกตัวผู้ โอ้ ลูกเป็นกัด
ครับ
แม่เป็นไทยครับ แม่ขาว ลูกออกแดงๆ มุมๆ จักหน่อย ผู้ใดอยากได้ลูกกัดครับ เขาสมหลอดบ่หั่น
สมหลอด
ครับ ผู้ใดอยากได้ลูกกัดครับ ลูกตัวผู้ เอา ลูกแม่นี่ก็สิสูงอยู่ประมาณ 125 ประมาณนี้แหละพี่น้อง เท่าใดก็ลูกกัด
เปิดไป 19
19 ก็ต่อได้คือกันเนาะ
ต่อได้คือกัน
อ่ะ เบอร์โทรไปนะครับผม
096
096
396
396
0859
0859 ห้อยน้อย วานอนเนาะ เอา ขอบคุณหลายๆ ครับ ครับผม สวัสดีครับพ่อเฝ้า ได้หยังมาบ่ครับมื้อนี้
งัวมาสี่ห้าตัว งัวเนื้อ งัวเนื้อเนาะ
ครับผม ทักทายพ่อเฝ้าจักหน่อยครับ เพิ่นย่างผ่านมาพอดี อ่ะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่พี่น้อง มื้อนี้วันพุธครับ พาพี่พาน้องมาอยู่สนามกุลคำครับพี่น้อง อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครครับผม ทุกมื้อวันพุธครับ สนามนี่ สนามใหญ่ครับ สนามเก่าแก่ งัว เขาหลายครับ เกือบเต็มครับพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งแล้วขอกำลังใจเด้อพี่น้อง กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจให้สบายใจฟาร์มครับพี่น้อง ไป พาพี่พาน้องไปเลาะไปชมครับ อ่ะ เบิ่งฮ้อยต้อมครับพี่น้อง เพิ่นจัด
สวัสดีครับ
ครับผม
ได้แม่ลูกมาครับมื้อนี้
โคมลูกตัวผู้ตัวแม่เนาะ
ตัวแม่ครับ
โอ้ ลูกตัวแม่อย่างคักครับพี่น้อง
แม่ครับ ลูกแม่มื้อนี้
ลูกแม่
สูง 135
ก็สิประมาณเดือนละมั้งทั้งนั้น
เดือนกว่าๆ เดือนนิดหน่อย
ครับ ผมมันเห็นงัวอันลูกน้อยลูกอ่อน ผมก็บ่ค่อยอยากเข้าไปใกล้มันเลยพี่น้อง <laughs> ระวังไว้ แปลกหน้าแปลกตา
บ่ฮู้ครับ งัวฮู้
ฮู้อยู่เนาะ
นิสัยดีครับ
ลูกที่ใดเพิ่น ฮ้อยต้อม
ลูกสองครับ
ลูกสอง
แม่น
สูงก็สิประมาณ 135 บวกครับ อ่ะ
135 บวกอยู่
เครื่องดำ
ประกันแข้ง
ลูกตัวเมีย ประกันตำหนิให้เนาะ
ครับผม
อ่ะ ตัวเลี้ยงจำๆ ฮ้อยต้อมเปิดเท่าไหร่ล่ะ
เปิดไว้ 25,500 ครับ เปิดซื้อดอก
โอ้ 25
แม่นครับ
พอฟัง พอฟัง เอา ยังต่อได้อีกอยู่พี่น้อง ฮ้อยต้อมประกันตำหนิให้เด้อครับ นี่ เอา ลูกตัวแม่ครับ ได้ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่อีกนี่ครับ ลูกหลอดอีกนี่
ครับ
ก็ท่านได้ว่าไปแล้วเนาะ
ว่าอยู่คำตะกร้า
25 ต่อได้
ต่อได้ครับ ต่อได้
อ่ะ เบอร์โทรนั่นล่ะ
092 ครับ
092
981
981
1336
1336
ครับผม
ฮ้อยต้อมคนเดิม
ครับ จังใดก็โทรมาเด้อครับเด้อ ครับ ต่อรองเอา ราคาก็ใกล้ๆ
เอา ขอบใจหลายละต้อม
ครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ ฝากพี่น้องครับผม
แม่นี่เลีย
มาแล้วไปฮ้อยแขกน้อย
บ่ครับ บ่ บ่
บ่หมาน
ท่านได้ยัง
ครับ
หาตลาดไว้ยังค่อยสิซื้อ
ขายดีบ่เขียงเนื้อเฮาช่วงนี้
เรื่อยครับ
เออ เพราะว่าได้ยินข่าวว่าเห็ดเผาะมาผ่า
ว้าว จังป่ายังเห็ดอ้ายเอ้ย
เอา ฝากเบอร์โทรไว้แน่ เขียงเนื้อเฮาให้ฝาก
090
090
243
243
7662
7662
เจ๊กุ๊กไก่ครับ
เจ๊กุ๊กไก่
ห้าสาขานะครับ ห้าสาขา
โอ้โธ่ มีไสเนี่ย
หน้าอนามัยตำบลบ้านเหล่า สาขาหนึ่ง สาขาที่สองอันบ้านดงบาก พ่อใหญ่หนวด ป๋าหนวดเมียหลาย
<laughs>
ครับ สาขาสามมันหน้าเสากิโลใหญ่ห้วยหินลาด
ครับ
สาขาสี่อันโคกไม้ร่ม
ครับ
สาขาที่ห้าอยู่กลางบ้านหนองไผ่ครับผม
นี่ โอ้
ต้องการเนี่ยการงานติดต่อมาได้นะครับ
โอ้โห ห้าสาขาแล้ว
ครับ ส่งให้กิโลละ 200 บาท
สุดยอดครับพี่น้อง เอา ฝากนะครับเนาะ เขียงเนื้อครับ ฮ้อยแขกหนุ่ยครับพี่น้อง <laughs> ยังบ่ทันได้หยังว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> สวัสดีครับ ได้หยังมาบ่ล่ะมื้อนี้
แม่ลูกมาถึงหน่อยครับพ่อ
อ่ะ เบิ่งลูก ลูกตัวผู้หรือตัวแม่เนาะ
ลูกตัวแม่ครับ
โอ้ ทางพุ้นเนาะ ครับ แม่แดงลูกจำปาหรือแดงข้าวเปลือกเนาะ แบบนี้เขาเอิ้น <laughs> ออกแดงๆ ขาวๆ ครับ เปิดเท่าไหร่ครับ โคมลูกตัวแม่
ผมเปิด 25,500 ครับ
25,500
ครับผม
มันจะขึ้นรถยากบ่ ก็เลยได้ใส่อันเชือกไว้
แม่นครับ
<coughs> ยามเอาขึ้นรถขึ้นหยังเนาะ
ครับ
ลางเทื่อบ่อยากแล่นนำแม่ครับพี่น้อง มาหาแล่นเล่นอยู่นำหมู่เสยอยู่ ลูกตัวเมีย เอา เครื่องดำครับ ลูกตัวแม่ ลูกที่ใดเพิ่นละตัวนี้
ประมาณลูกที่สองครับ ประมาณลูกสอง
ครับ ลูกสองเนาะ ฮอด 104 บ่สูง
สูสีครับพ่อ
บวกลบเนาะ
ครับผม
เครื่องดำครับ ท้องว่างบ่ตอนนี้ หรือไง
ครับ
ท้องว่างเนาะ คุยกันท้องว่าง
ขึ้นโคมลูกเลยครับ เอาลงจากรถ
พี่น้องก็ไปกระสมไปซ้อมเอา เปิดเท่าไหร่ก่อน
25,500 ครับ
25,500 ได้ลูกตัวแม่ครับ พี่น้อง ตัวนี้
เวลาออก เวลาสิย่างก้าวแรกมันสิอยากขาหลังขวาครับ
เป็นคล้ายๆ ขาถก
ครับ
แต่ว่าเป็นบาดแรก
ครับ แม่น
บาดออกตัว
บาดออกตัวครับ
ครับ ผู้น้อยเท่าไหร่ผู้น้อย
เปิดไว้ 10,900 ครับ
หมื่นนิดๆ เนาะราคาเปิดต่อได้วันเถาะ
ครับ ต่อได้ครับ
ครับ โอ้ ลูกหลานน้อยนี่มันกระโตนใหญ่ครับ พีดีปานหยัง สูงก็สิประมาณเมตรกว่านี่แหละพี่น้อง อ่ะ ผู้น้อยหมื่นนิดๆ ครับ ต่อได้คือกัน
ต่อได้เบิดครับ
ครับผม อ่ะ เบอร์โทรละ
087
087
23
23
222
222
98
98 ห้อย
ท็อปครับ
ห้อยท็อป บ้านม่วงแม่นบ่
ครับผม
ครับผม อ่ะ ขอบใจหลายละครับผม อ่ะ ฝากพี่น้องครับผม งัวเลี้ยงงัวเนื้อครับ ผู้น้อย งัวไทยน้อยเขาเข้าหลายครับพี่น้องมื้อนี้ไหม โอ้ ลูกตัวแม่อย่างคัก ทั้งพุ่นก็แม่นครับพี่น้อง ทั้งพุ่นลูกตัวผู้ครับ ของผู้ใด ของเจ้าบ่พ่อ
ของผมนี่ละ
หลายปานใดล่ะพ่อ ลูกตัวผู้เฮาเปิด
เปิด ไม่ เปิด 12,500 เขาให้ 11 <laughs> โอ้ เขาให้ 12
ฮะ
เขาให้ 12 ลงทุนไป 500 แล้ว
12,500 นี่หม่องเอาบ่พ่อ หรือหม่องต่อได้อยู่
หม่องเอา
หม่องเอาเนาะ
เออ
หม่องอยู่จังฟังครับพี่น้อง ห้ามเยี่ยมห้ามประกัน
12
12,500
เออ 12,500
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ แม่งามเลย งามน้อย
แม่พี่ครับ
พี่ขนาดเลยลั่นเลย
ครับ ลูกตัวผู้กับพี่ดีปานหยัง สูงก็สิประมาณ 110 นี่ล่ะ นะ เมตร 10 ครับพี่น้อง ม่วนมันสะบุนี่ แม่นี่ ฮะ
มัน
คิดว่ามันเนาะครับเนาะ เพราะว่าเหลียวเบิ่งมัน
บ่ต้องคิดหรอก
สมบูรณ์
ถ้ามันอ้วนแปลว่าโลด
ครับ งัวแบบนี้เขาเจ้าสิมีพ่อคุ้มฝูง
ที่จังบ่มาเนี่ย
12,500 มองเอา อะ เบอร์โทรไปนะครับผม
โอ้ย มันจำบ่ได้เลย เบอร์โทรเจ้าของจำบ่ได้เลย
บ่ พ่อหยัง
บ่แพงดอก แต่ว่าจำบ่ได้ พ่อดิษ
พ่อหยังเหรอ
พ่อดิษ
ทางใดครับบ้าน
ศรีวิไล
ศรีวิไล บ้านหยัง บ้านพ่อ
บ้านศรีวิไลเลยแหละ ตัวศรีวิไล
อยู่ในศรีวิไลเลย
ตลาด
พ่อดิษ บ้านศรีวิไล อยู่เลาะตลาดว่าติ
สท.ดิษ
เออ สท.ดิษเนาะครับเนาะ
เออ จักหมดทุกคน
เอา ผู้ใดอยู่ใกล้ พี่น้องทางไกลก็นำไปเบิ่งเอา ถ้าเพิ่นบ่ได้ขายอยู่ตลาดมื้อนี้เนาะครับเนาะ
ของถูก
ผู้ใดอยากได้ของถูกไปเลี้ยงครับ สองอาจสิได้สามครับ โคมนี่พี่น้อง
เออ อ้วน อ้วน
ครับ เอา ขอบคุณหลายๆ ครับ พ่อ สท.ดิษครับพี่น้อง มาเบิ่งจุ่มใหญ่เลาะนี่พี่น้อง ของทีมงานหมอหนามเพิ่น เอาหมานบ่ครับมื้อนี้หมอหนาม
กะขายหกเจ็ดตัวครับผม เอามาเบิ่ง
โอ้ ขายแล้ว หมานแล้วหกเจ็ดตัว
25,500 ลูกตัวเมีย ลูกแรก
25,500 25,500 ลูกตัวเมีย ลูกแรก แม่สูงเท่าใดหมอหนามตัวนี้ ประมาณเนาะครับเนาะ 104 บวกลบครับ เครื่องอม ประกันตำหนิให้เนาะครับเนาะ
ครับ ประกัน
ลูก
ลูกแรก
ตัวผู้หรือตัวแม่ ลูก
แม่ ตัวแม่
ลูกตัวเมีย โอ้ ลูกงามครับตัวนี้ สีออกแดงๆ มุมๆ จักหน่อย ลูกสูงประมาณ 120 กว่าแล้วพี่น้อง 25,500 เนาะ
ครับผม
ต่อได้
ต่อได้ ต่อได้
ครับผม อ่ะ มีอีกบ่หมอหนาม คือสี่ไปคนละทาง
แม่ลูก
ลูกตัวผู้หรือตัวแม่ อันนี้
ตัวผู้ ตัวผู้
ลูกตัวผู้ แม่ก็ 140 บวกอยู่ตัวนี้พี่น้อง
ซื้อมา 65,000
ลูกตัวผู้ แต่เฉพาะแม่ตอนราคาวิ่งๆ อยู่นะ 65,000
ครับ ตอนนี้แม่ลูก
ตอนนี้เปิดเท่าไหร่
27,500
27,500 เอา ถืกลงหลาย <laughs> ราคาหายไปเกินครึ่ง
โอ้ย จะกี่ว่า
มีตำหนิหยังบ่แม่นี่
บ่มี บ่มี
อ่ะ ประกันตำหนิให้เนาะ
เออ กินยาเก่งครับผม
เอา เบิ่งอีกชุดหนึ่ง หมอหนามเพิ่นสินำเสนอหยัง ลูกโต ลูกตัวแม่
ครับ ลูกตัวแม่นี่
ครับ แม่จำปา ลูกแดง
15,500
อ่ะ ลูกน้อยครับ แต่ว่าบ่หวงลูกครับตัวนี้ เท่าไหร่ครับตัวนี้
15,500 ครับ
15,500 อ่ะ แม่ก็สิสูงอยู่ประมาณ 127 28 นี่แหละพี่น้องตัวนี้ ลูกแดงเนาะ เครื่องดำ 15,500 ถืกปานน้ำ
ปานน้ำ
อ่ะ เบอร์โทรครับผม
096
096
365
365
0317
0317
ของงัวหมอหนามเด้อ
กุลคำเนาะครับเนาะ เอา ขอบคุณหลายๆ ครับหมอหนาม อ่ะ ฝากพี่น้องครับ งัวเลี้ยงราคาเบาๆ ครับ หมอหนามจัดมาฝากพี่น้องมื้อนี้ ทั้งนี้แต่เก่าทีมงานห้อยทั้งสว่างเพิ่นงัวงาม มื้อนี้เพิ่นไปทางใดเบิดนอนนี่เนาะ โอ้ หมานล่ะปอ นับเงินจ้าๆ แล้ว แต่ละหมานตัวใด แม่นางบ่ งัวงาม 21 ลุกเบิ่งให้เบิ่ง งัวงาม ราคา 20 ดูพี่น้อง ตะกี้ 35 หุ่มญาติกันรุ่นนี้ <laughs> แม่นางครับ สูงสิประมาณ 135 บวกครับตัวนี้ 21 ครับพี่น้อง คอติดด่าง เครื่องดำ อ่ะ หมานแล้วครับน้องปอ ได้ขายงัวงามตัวหนึ่งมื้อนี้ ตัวนั้นบ่ทันขายบ่ เท่าใดตัวนี้ ตัวน้อยลงจักหน่อย เปิดเท่าใดตัวนี้
ตัวไหนครับ ตัวนั้นเปิดไว้ 21,000 ครับ
21 เนาะ ก็ต่อได้คือกัน ตัวนี้สูงก็สิประมาณ 130 พี่น้อง ท้ายบวกลบครับ แม่นาง ตันๆ ครับ แดงๆ เครื่องดำ อ่ะ บ่มีปานครับ สีดีตัวนี้ บ่ติดด่าง ตัว 20,000 นั่นอยู่คอติดด่างจักหน่อยครับนี่ น้องปอหมานแล้ว เขานับเงินอยู่ทางพุ้น เอาฝาก ไอ้ เหลือตัวเดียวนี่บ่มื้อนี้ปอ
แม่ลูกครับ แม่ลูก
โอ้ แม่ลูกก็มี ฮะ
อยากอันนี้จักหน่อย
มันอยากหวงลูกบ่ เอาไล่ลูกเพิ่นมาหาแม่ดู ลูกโต
ตัวแม่
ตัวแม่ โอ้ ลูกหยังล่ะปอนี่
ยังมาครับ ลูกมันสมโต
สมโตเนาะ
แต่ว่าอยู่บ้านผมมันอะ
แต่ว่าทรงลูกโก้ครับ
แม่น
ลูกที่สามบ่ตัวนี้
ลูกสองครับ
ลูกสอง
ครับผม
อยากมีอาการหวงลูกแหน่หน่อยเด้อพี่น้องอันนี้
มันงัวบ่เคยเข้าตลาด งัวเลี้ยงนำป่าแหม ปล่อยไปนำป่านำอันนั้นไปจังซั่น มันบ่เคยเข้าตลาด มันเลยอยากตื่น
ตื่นคนพร้อม
แม่นครับ บ่เคยขี่รถจักเทื่อตั้งแต่เกิดมา
ครับ สูงสิ 140 กว่าอยู่มั้ง
ครับ ประมาณเกือบ 150 อยู่ดอก เกือบฮอดอยู่ดอก
เปิดเท่าใดล่ะ
เปิดไว้ 30,000 ครับ
30,000 เนาะ
ครับ
ลูกตัวแม่ 30,000
ครับ
ตัวนี้เปิดเท่าใดก็
21 ครับ
21
ครับ
อ่ะ เบอร์โทรไว้ละ
092
092
540
540
6725
6725
ครับผม
น้องปอ สว่างแดนดิน เอา ขอบใจหลายละ ครับผม อ่ะ ฝากงัวเลี้ยงน้องปอครับ หมานตัวหนึ่งมื้อนี้ อ่ะ 21 ครับ แม่นาง โอ้ ห้อยสุบรรณ สวรรค์งัวงาม
แม่นค่ะ เพิ่นว่า 100,000 แหม
ตัวเดียวเลย เพิ่นฮ้อง
ของพ่อทองพันธุ์เนาะ
เออ คือเก่านั่นล่ะ เบิ่งเอา
โอ้ ใหญ่เป็นสาวแล้วพี่น้องตัวนี้ ลูกหยังก็คือพ่อทองพันตัวนี้ ลูกฮูตัน เฮ็ดเขาเนาะพ่อเนาะตัวนี้ ได้จักเดือนแล้วพ่อตัวนี้
ประมาณ 13 เดือนแล้วบ่
ปีนิดๆ มันเถาะ ครับ
เบิ่งดู เบิ่งดู สายใจฟ้า
ครับ หนาๆ ย่นๆ ลูกฮูตัน เอกสารเพิ่นยังบ่คือพ่อตัวนี้ฮะ
เอกสาร
เอกสารบ่ยังบ่
เออ มันหาย มันจีบถิ่มแล้ว แต่ว่าประกันได้ว่าลูกฮูตัน
ครับ ไอ้เฮาสิเปิดแยกหรือเปิดเป็นโคมพ่อ
มันต้องได้คุยกันในเรื่องแยก
เอามาคุยกันเบิ่ง ยกก็ได้แยกก็ได้ เอาจั่งซี้พี่น้อง
ฮ้องกันยังราคาเก่า
ครับ
เคยลงหมดแล้ว เจ้ากันนำถามอยู่อยากแลกอยู่ ตัวฮ้อง 13 มานะ
ครับ ตัวนี้เป็นแม่เพิ่นเนาะพ่อเนาะ
แม่ครับ
เป็นจังได๋พ่อตอนนี้ทับสมไป
ผ่านแล้วเด้ ผ่านได้ 2 เดือนกว่าแล้วเด้
2 เดือน ใส่หยังมาพ่อ
ใส่ฮูตันคือเก่า
ใส่ฮูตันคือเก่า คิดว่าสิหมานคือเก่า
คิดว่ามันสิหมาน
ครับ
หามันหมานเนาะ
แต่ว่าก็เงียบเนาะพ่อเนาะ
เงียบ ลงไปยามไหนเงียบ แต่ว่ามีผู้โทรมาอยู่ อยากแลกอยากเปลี่ยนไปนะ
ครับ ไอ้ห้อยคางมันบ่ทันตรวจบ่
บ่ทันได้ตรวจ
บ่ทันได้ตรวจเนาะครับเนาะ
แต่ว่า
2-3 เดือน ถ้าอยากตรวจก็คุยได้ มาตรวจ มาให้
ตรวจให้เรียบร้อย
ครับ มาให้พ่อทองพันธุ์ ให้ลูกชายเพิ่นห้อยคางตรวจให้ได้ครับตัวนี้ 2-3 เดือน เอกสารยังครบเนาะพ่อเนาะ ของฮูตันนี่ สมใหม่นี่สูง 145 ขึ้นพี่น้องตัวนี้ สองอาจสิได้สามนี่เปิดเท่าใดก็พ่อ
เปิดไว้ 10 ปลายหั่นละ
10 ปลายเนาะ
เปิดไว้ 13 แต่ว่า
13
บ่มีผู้ต่อดอก
ครับ
เออ เพิ่นว่ามันแพง
นี่
งัวแสนก็เจ้าว่า แต่ว่าลูกมัน
อนาคตแม่พันธุ์แม่บอกตัวนี้แหละครับพี่น้อง สุดยอดครับ
เห็นในฟาร์มเขานะ
ครับ 130,000 เนาะพ่อเนาะ ราคาเก่า
คันคือแต่เก่าโหเนาะ
ครับ ไว้ญาติกันครับรุ่นนี้ สองได้สามนี่ เอาเบอร์โทรไว้นะพ่อ
093
093
353
353
2474
2474 พ่อทองพันธุ์ วานรนิวาส เอา ขอบคุณหลายๆ ครับพ่อทองพันธุ์ อยากยกอยากแยกก็คุยกันได้ครับพี่น้อง
แต่ว่ามันหย่านมได้แล้วล่ะรุ่นนี้แหละ
ครับ
สูงเท่าไหร่เลย
ทรงลูกนี่สุดยอดครับตัวนี้
แม่มันอยากดีดแล้ว
ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม มาพบมาพ้อกันได้ทุกวันพุธครับ สนามกุลคำ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครครับผม เอา สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ